สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆทำแซนด์วิชโรลไส้กรอกชีส เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยมาก ทำกี่ครั้งลูกๆก็กินเกลี้ยงเลยค่ะ บอกว่าอร่อยให้ทำอีก เพื่อนๆสนใจแล้วใช่ไหมคะเมนูนี้ ไปดูวัตถุดิบพร้อมกันค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้เพื่อนๆต้องมีขนมปัง ไส้กรอก ชีส มายองเนส ซอสมะเขือเทศ และเนยค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วย เพื่อนๆตัดขอบขนมปังออกนะคะ วันนี้ใช้ขนมปังของฟาร์มเฮาส์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการความนุ่มใช้ฟาร์มเฮาส์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำขนมปังแบบ2แบบนะคะ แบบหนึ่งจะเป็นม้วนใหญ่แล้วก็แบบหนึ่งจะเป็นโรลแบบม้วนเล็ก นี่นะคะ เริ่มด้วยเพื่อนๆนำขนมปังมารีดนะคะ ให้แบนนะคะ อันนี้เราจะใช้2แผ่นต่อ1ม้วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่รีดขนมปังเพื่อนๆใช้แก้วน้ำอะไรได้ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้แบบม้วนใหญ่เราจะใส่ชีสไป1แผ่นเลยค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ใช้ของเอโร่ค่ะ และมายองเนสใช้ของ เบสฟู้ดค่ะ คลุกเคล้ามายองเนสและซอสมะเขือเทศให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ท้ายทั่วแผ่นขนมปัง จากนั้นนำไส้กรอกมาวางค่ะ วันนี้ใช้ไส้กรอกของไก่อร่อยค่ะ ม้วนเลยค่ะ ม้วนเหมือนม้วนสลัดโรลเลย ม้วนไปให้สุดแผ่นแป้งเลย น้ำซอสจะเป็นตัวยึดติดให้ขนมปังกับไส้กรอกติดกันค่ะ นี่นะคะเรียบร้อย1ม้วน เดี๋ยวเราจะม้วนแบบม้วนใหญ่2ม้วนนะคะ ม้วนใหญ่นี้คือทำไว้ทานเองค่ะ แล้วนี้จะเป็นม้วนเล็กคือใช้ขนมปังแผ่นเดียว จะสาธิตให้ดูเผื่อใครสนใจอยากทำขายค่ะ เราจะลดต้นทุน แล้วก็เราก็ใส่ชีสไปครึ่งหนึ่งค่ะ ถ้าอยากลดต้นทุนอีกตัดชีสแบ่งเป็น4ส่วนก็ได้ค่ะ จะได้ลดลงไปอีก ทำเหมือนกับม้วนใหญ่เลยค่ะ คลุกเคล้าซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสให้เข้ากัน ทาให้ทั่วแผ่นขนมปัง จากนั้นนำไส้กรอกมาวางเลยค่ะ ถ้าจะลดต้นทุนอีก ผ่าไส้กรอกเป็น1ซีกก็ได้ค่ะ เผื่อใครสนใจอยากทำขายค่ะ เป็นไอเดียหนึ่ง เพราะเมนูนี้ทานอร่อยมาก เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวทำอีกชิ้นนะคะ แล้วก็เราจะนำไปย่างในกระทะค่ะ ชิ้นนี้จะไม่ตัดขอบออกนะคะ เพื่อนๆลองนำเมนูนี้ไปทำให้ลูกๆทานค่ะ รับรองเด็กๆชอบมาก แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวได้ทานเลย นี่นะคะ เพื่อนๆเตรียมกระทะได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างแซนด์วิชโรลของเรา นี่เรียบร้อยแล้ว 4 ชิ้นนะคะ ทำสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อน ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าทำทานเองที่บ้าน ถ้าเพื่อนๆทำขายก็ใส่ถุงมือด้วยค่ะ นี่วันนี้ใช้กระทะของ Happy Call นะคะ สั่งมานานแล้วยังไม่ได้ใช้เลยใบนี้ ไปเจอกันที่เตาเลยค่ะ ใส่เนยลงในกระทะนะคะ วันนี้ใช้เนยของออคิดค่ะ ทาให้ทั่วกระทะเลยค่ะ เมื่อกระทะร้อนดีแล้วก็วางขนมปังลงไปเลยนะคะ นี่เป็นม้วนใหญ่นะคะ ใช้ขนมปัง2แผ่น ชีสเต็มๆ1แผ่น เดี๋ยวเราจะมีการคำนวณต้นทุนให้ดูนะคะว่าแบบม้วนใหญ่กับม้วนเล็กราคาต่างกันยังไง แล้วถ้าสมมติใครอยากทำขายจะขายในราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวย่างต่อให้สุกนะคะ เพื่อนๆนำออริกาโน่นะคะโรยนิดนึงเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วม้วนใหญ่นำขึ้นได้เลย เดี๋ยวเรามาย่างม้วนเล็กต่อค่ะ ไปดูราคาต้นทุนของแต่ละม้วนกันนะคะ เรามาดูแบบม้วนใหญ่ก่อน ม้วนใหญ่เราใช้ขนมปัง 4 บาท ไส้กรอก 3 บาท ชีส 12 บาท ซอส 1 บาท กล่อง 50 สตางค์ รวมแล้วแบบม้วนใหญ่จะใช้ต้นทุน 21 บาท แบบม้วนเล็กค่ะ ม้วนเล็ก ขนมปัง 2 บาท ไส้กรอก 3 บาท ชีส 6 บาท ซอส 50 สตางค์ กล่อง 50 สตางค์ รวมแล้ว 12 บาท ต้นทุนอาจจะยังสูงอยู่ เราก็สามารถลดปริมาณของชีสลงได้อีกค่ะ และปริมาณไส้กรอกเราก็หั่นแบ่งครึ่งได้อีก สามารถลดต้นทุนลงไปได้อีกค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เอาราคาต้นทุนที่ลดแล้วนะคะ บวกกับกำไรที่เพื่อนๆต้องการ ก็จะกลายเป็นราคาขายที่เราจะขายค่ะ อย่าลืม เอาเมนูนี้ไปลองทำทานดู เพราะอร่อยมาก แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครอยากทำขายก็ทำขายได้เลย ขายดีแน่นอน ขอบคุณที่รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Madam DIY เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ